สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นิดจะพาทุกคนมาซื้อวันทูหรือเติมวันทูแบบง่ายๆทำได้ด้วยตัวเอง ไปฟังกันค่ะ ขั้นตอนในการซื้อวันทูหรือเพิ่มเติมวันทูให้มากขึ้นเป็น หนึ่ง เดือน สาม เดือน หรือ หก เดือนนั้นทำได้ไม่ยากเลยค่ะ แค่กดเลขเหล่านี้โทรออกก็เพิ่มวันได้แล้วค่ะ ไปกันเลย เติมวันทู สามสิบ วันกด ดอกจัน เก้าสามสี่ ดอกจัน สามศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ค่าบริการครั้งละ สอง บาท เติมวันทู เก้าสิบ วัน กดดอกจัน เก้าสามสี่ ดอกจัน เก้าศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ค่าบริการครั้งละ หก บาท เติมวันทู หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน กดดอกจัน เก้าสามสี่ ดอกจัน หนึ่งแปดศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ค่าบริการครั้งละ สิบสอง บาท เห็นไหมคะทุกคน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับใครที่สนใจจะเพิ่มวันก็สามารถกดได้ง่ายๆเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อใครหลายๆท่านนะคะ สำหรับวันนี้นิดขอลาไปก่อนนะคะ อ๋อ อย่าลืมฝากติดตามช่องให้นิดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ